ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแปลงไฟกันนะครับ แปลงไฟ มอเตอร์เครื่องซักผ้าเก่านะครับ ที่เสียแล้วนะ มาแปลง ใช้ไฟนะครับ จะใช้กับกังหันหรือใช้กับ ตัวปั่น สายพาน ต่างๆนะครับ ที่เราประดิษฐ์ขึ้นนะ ไปใช้ในสวนในบ้าน กลางทุ่งอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้มีไฟออกนะครับ เป็นหลอดไฟรถยนต์นะครับยี่สิบสี่โวลต์ รู้สึกว่าจะประมาณนี้นะ ประมาณครึ่งรอบก็ออกแล้วนะครับ ทีนี้จะทำยังไงให้แปลงให้ใช้กับ หลอดที่โวลต์เยอะขึ้นนะครับ เป็นหลอดไฟบ้านอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแปลงกันนะครับ โอเคครับ ครับก็ถอดน็อตเพื่อเอาตัวนี้ออกนะครับ น็อตตัวท้ายนะ ก็คลายออกได้เลยนะครับ นะครับ ก็ ยกออกเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาต่อวงจรขดลวดกันนะครับ อันดับแรกก็คลายชุด สายไฟนี้ออกมานะครับ โอเคครับ อถอดออกมาได้เลยนะครับ ก็จะได้ชุดขดลวดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อวงจรใหม่นะครับ เพื่อให้ไฟมันออกได้เยอะที่สุด แล้วก็มันของเดิมมันมีสามหัวนะครับสามหนึ่งสองสามทีนี้เราจะต่อใช้แค่สองหัวนะครับ เป็นหลอดเข้าหลอดไฟนะครับ โอเคครับ ครับกำลังตัดต่อหัวสายนะครับ เดี๋ยวจะไล่ต่อ หัวสายแล้วก็ต่อวงจรใหม่นะครับ นี่นะครับ นี่ต่อตัดแบบนี้เลยนะครับ ตัดแบบนี้เลย เพราะว่าเราจะต่อวงจรใหม่นะครับ จะไม่เอาของเดิมเลยยกเว้นขดลวดที่พันเท่านั้นนะครับ ใจก็อยากจะพันขดลวดใหม่นะครับ แต่ว่า ตัวเนี้ยส่งมาให้ต่อหัวสายอย่างเดียวนะครับ โอเค ครับขดลวดตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ ขดลวดนะ ใครที่นั่นนะเห็นนะครับ สีขาวนะ โอเคครับ รู้เรื่อง เดี๋ยว ทำไปเรื่อยๆนะครับ โอเค
ไม่ใช่ทองแดงนะ